การรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นทั้งส่วน ละเอียดส่วนหยาบของธาตุ จากแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการเดินทางไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งตำแหน่งละเอียด ทั้งตำแหน่งหยาบ ที่เป็นส่วนของธาตุละเอียด ธาตุหยาบ เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในส่วนของธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ธาตุทุกธาตุ ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบณ ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบของธาตุ ทั้งธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของธรรมทุกธรรมของธาตุทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมฤกษ์แรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ต้นแบบ เครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ถูกประกอบกันขึ้น เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายขนาดขอบเขต ได้กว้างขวาง ออกมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เป็นการ ขยายนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของนิพพานธรรม กิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา เพื่อให้ธรรม ธาตุ ของนิพพานธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม ธาตุ ใหม่ๆไม่ซ้ำ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก ธรรมทั้งหมด ซึ่งเกิดจากการดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธรรมธาตุ ใหม่ๆไม่ซ้ำของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จ ตลอดเวลา สร้างเป็น ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ครอบคลุม ทุกตำแหน่งนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ สร้าง เป็นทาน ศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นองค์ประกอบ ชีวิตเป็นยังอยู่ ให้กับท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ได้พึ่งพาอาศัย ตัวเองซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อยู่เป็นปกติ ตลอดเวลา ความเป็นปกติ ที่เกิดจาก หน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรม ธาตุทั้งหมด ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็น ธรรมธาตุ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสันติภาพ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกธรรม มั่นคงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำความมั่นคงยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ ให้กับธรรมทุกธรรมได้ อย่างสมบูรณ์ ความเป็นปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง อยู่ ปฏิบัติ ต่อตัวเอง ต่อธรรมทั้งหมด อย่างสม่ำเสมอ ปรับปรุงเรียนรู้ จากธรรมทุกธรรม เพื่อเป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ใหม่ๆไม่ซ้ำ ดำรงอยู่ได้ ยั่งยืนอยู่ตลอด สร้างปกติของตัวเอง ที่ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ มีความพร้อมเพรียง มีหน้าที่งานอาชีพ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็น ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ รู้เห็น แยก ธรรม ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา ของธรรมทั้งหมดได้อย่างชัดเจน รวบรวมรักษา ธรรมธาตุ แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ธรรมธาตุทั้งหมด เป็นธรรมธาตุของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้างตัวตน เป็นตัวของตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเองหล่อเลี้ยงตัวเอง ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่พึ่งพาอาศัย ธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงปกติ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ตัวเองซึ่งกันและกัน ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน สร้างปกติ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่ธรรมทั้งหมด ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ทุกธรรม เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรม ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด ประกอบ กัน เกิดเป็นโครงสร้าง ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ ที่ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางครอบคลุม ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เพื่อตรวจตรา สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแล ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ทำหน้าที่ งานอาชีพ ของตัวเอง เพื่อการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ไม่ซ้ำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำทุกธรรมทุก ธาตุ ให้เกิดเป็นส่วนของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ทำให้ทุกส่วน ของธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นส่วนของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความก้าวหน้าอย่างสมบูรณ์ ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง อย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ดูแลตรวจตรา นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย อยู่อย่าง สงบร่มเย็น ไม่เร่าร้อน สร้างประโยชน์ ให้กับธรรมทุกธรรม อย่างสมบูรณ์ ที่เป็นปกติของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้คุ้นเคยอยู่ตลอด กิเลส ปิดบัง บังคับหลอกลวงบิดเบือน ไม่ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รับรู้อย่างละเอียด ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ รับรู้ ถึงอานุภาพจำนวนปริมาณ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีมากกว่า ธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลส เพื่อให้สามารถบังคับ ควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่ในสภาพ ที่เป็นโครงสร้างกทมขอให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก ร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสได้ยึดพื้นที่ เดิมที่เป็นของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่มากในซากท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ได้เดินทางไหลเวียน ไปยังทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ กิเลสบังคับ กิเลสที่อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส บังคับ ควบคุมสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เข้าสู่โครงสร้างกทมขอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้ซากท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีกิเลสอยู่มากแทนที่ พื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ กิเลส ได้เดินทางจากซากท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไปยังทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ง่าย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทำให้ ไม่นำ ซากท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อาหารเป็นพืชแร่ธาตุ นำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อการรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้รับรู้อย่างละเอียดถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร